กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านครม.และแขกผู้มีเกียรติครับ เท่าที่เราฟังมาธุรกิจหนังสือเนี่ยเป็นธุรกิจสร้างคนครับ ธุรกิจเราเป็นธุรกิจซึ่งเป็นฐานรากของประเทศชาติ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับผลสะท้อนกลับมาว่าเป็นประเทศที่มีคนอ่านหนังสือน้อยที่สุดประเทศหนึ่ง ดังนั้นการมาสนับเราต้องการรัฐบาลสนับสนุนของเราสามอย่างคือ อันดับแรกสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาห้องสมุดรูปแบบใหม่ทั่วประเทศ สนับสนุนการตั้งสถาบันหนังสือและการอ่านแห่งชาติ และสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดงานและร่วมงานบุ๊กแฟร์ต่างๆ หนังสือครับ หนังสือคือฐานรากของชีวิตของคน หนังสือก่อให้เกิดความรู้ ความรู้นั้นทำให้เกิดความคิด และความคิดนี้ก่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ครับ แต่ปัจจุบันนี้การอ่านของบ้านเราน้อย เพราะว่าประเทศไทยไม่มีสถาบันดูแลการอ่านอย่างจริงจัง การจัดงานหนังสือบุ๊กแฟร์ที่ผ่านมาทุกครั้งที่เราจัดเอกชนต้องดิ้นรนเองครับ ไม่เหมือนการจัดโอท็อปซึ่งกระทรวงมหาดไทยดูแลค่าใช้จ่ายให้ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องการให้รัฐบาลทำคือจัดตั้งสถาบันหนังสือและการอ่านแห่งชาติ เพื่อดูแลการอ่านทั่วประเทศอย่างเป็นระบบ สอง พัฒนาห้องสมุดในรูปแบบใหม่ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโอกาสเข้าถึงหนังสือน้อย โอกาสเข้าถึงหนังสือของประชาชนคือห้องสมุดครับ ท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายจะลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ถูกครับ แต่ถ้าห้องสมุดนั้นมิได้ตอบปัญหาให้คนส่วนใหญ่แล้ว เราไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำทางความรู้ได้ครับ ดังนั้นซอฟต์พาวเวอร์ทางฝั่งหนังสือเนี่ยเราจะจัดทำไปพร้อมกัน พร้อมๆกับการทำห้องสมุดรูปแบบใหม่ ซึ่งทำให้คนสามารถเข้าถึงหนังสือได้ ห้องสมุดบ้านเราทุกวันนี้ไม่มีงบซื้อหนังสือครับ ประชาชนไม่สามารถใช้ห้องสมุดได้ เราขาดสถาบันการอ่านและหนังสือแห่งชาติ ภาคเอกชนจัดงานหนังสือปีละสองครั้งคืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และมหกรรมหนังสือนานาชาติ ซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าได้รับเกียรติท่านนายกมาเปิดงานวันที่ สิบสอง ตุลาคมเวลาบ่ายสองโมง งานหนังสือในประเทศไทยเป็นงานหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นอันดับสามของเอเชีย เราต้องการให้รัฐบาลมาสนับสนุนเพื่อให้เอกชน ซึ่งธุรกิจหนังสือเป็นธุรกิจซึ่งคนเล็กๆทำงานกันครับ ไม่มีรายใหญ่มาทำ ปัจจุบันนี้คนทำหนังสือ คนเขียนภาพประกอบ ส่งออกงานหนังสือไปต่างประเทศได้ครับ ที่ผ่านมาสมาคมผู้จัดพิมพ์คนทำหนังสือได้รับความกรุณาจาก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศซึ่งสนับสนุนเรา ไปในต่างประเทศ มากบ้างน้อยบ้างตาม แล้วแต่ในภาวะนั้น ผู้นำในกระทรวงนั้นในในกรมนั้นเป็นใคร แต่ความจริงแล้วหนังสือเนี่ยเป็นสินค้าวัฒนธรรม หนังสือควรจะต้องถูกดูแลโดยกระทรวงวัฒนธรรมการขายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศ ได้เงินมาไม่เยอะครับ พันสองพันเหรียญไม่กี่หมื่นบาทไม่เหมือนกับการขายอุตสาหกรรม แต่สิ่งที่ได้จากประเทศชาติมาคือ ได้วัฒนธรรมครับ คนอ่านหนังสือไทยรักประเทศไทยมาเที่ยวเมืองไทยกินอาหารไทยใช้ผ้าไทย นี่คือสินค้าวัฒนธรรม ดังนั้น ในร้อยวันแรกที่เราจะทำเนี่ย ก็คงที่ที่ผมเสนอไปใน PowerPoint เนี่ยครับว่า เราทำงานพร้อมกัน แต่ในร้อยวันแรกที่จะทำได้เป็นรูปธรรมนะครับผมก็กราบเรียนท่านนายกว่า ในวาระ ขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ รณรงค์ให้คนไทย ซื้อหนังสือแทนของขวัญ หนังสือควรจะเป็นของแจกในทุกๆเทศกาล อย่าให้หนังสือเป็นเพียงแค่ของแจกในงานศพครับ ไม่ใช่ครับ ดังนั้น เอ่อเราก็หวังว่า ภายในหนึ่งปีเนี่ยเราจะตั้งสถาบันหนังสือได้ สุดท้ายก่อนที่ผมจะ จบการพูดนะครับ ผมอยากจะขอ ก้าวล่วงท่านที่ปรึกษาพันศักดิ์ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ กาแฟปรุงสำเร็จครับต้องใช้เวลาชง เช่นเดียวกันครับ เรากำลังทำสิ่งที่สร้างคนสร้างชาติ หนังสือคุณภาพสร้างคนคุณภาพ คนคุณภาพจะสร้างประเทศคุณภาพ ดังนั้นธุรกิจหนังสือเป็นธุรกิจสร้างคนครับ และคนที่จะไปสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขอบคุณครับ